ฮัลโหล โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะวันนี้ อยู่กับนารูโตะโมบายออนไลน์เช่นเคยนะ ก็อันนี้วันนี้นะก็มาเปิดโอโนกิให้ดูนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่ว่า คือมันอยู่อีกประมาณเดือนหนึ่งนะ ก็ถ้าไม่เกิดยังไงก็เฮียก็จะอัดทองแล้วนะ คืออันนี้หกสิบที่เฮียเปิดคือเป็นตัว S ธรรมดานะ ตัวก่อนหน้านี้เจ้า หุ่นไลกานั่นนะ <coughs> ก็เลยไม่นับแล้วกันนะ ถือว่าใกล้เคียงตอนนี้มี เอ่ออยู่สี่เศษนะ เปิดไปหกสิบเอ็ดครั้ง นะ ก็เดี๋ยวจะ เปิดอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบดูนะ ว่ามันจะประมาณไหนฮะ <coughs> โอเคนะ มาต้องเซ็นเซอร์รหัสผ่านนิดหนึ่งนะ <laughs> จะได้ชินไปฮะ โอ้ ได้มาเท่าไหร่วะ สองเศษเป็นหกฮะ ได้มาอีกสาม เก้าแล้ว โอเค ได้มาน่าจะประมาณสิบละสองนะ เออสิบหกแล้ว เปิดยังไวเลย ได้มาอีกสองฮะ สองอีกแล้ว แล้วก็เออสาม เอ่อ ยี่สิบหกฮะ ตอนนี้ ยี่สิบแปดแล้ว โอ้โห ค่อนข้างเกลือเลยทีเดียวนะสำหรับภาคนี้ โห เปิดไปร้อยหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งเลย อ๋อ คืออะไรต้องรอก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค เขาบอกว่า เอ่อ เปิดได้แค่นี้นะ วันนี้สำหรับวันนี้นะ <laughs> ได้แค่ทีละร้อยมั้งนะ หรือห้าสิบอะไรอย่างนี้ เออ เปิดไปร้อยหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัดต่อนะ ยังไม่จบฮะ โอเค มาฮะ วันนี้วันที่สองนะ ที่เปิด อ่า โอโนกินะ เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วเมื่อวานนะ ตอนนี้มีอยู่สามสิบเศษนะ โอเค เติมเข้าไปฮะ โอ้โห สิบละสองนะ กะไว้เลย อ่า สิบละสี่ละ โอ้ แต่มันข้ามไวมากเลยอะ กดปุ๊บข้ามปั๊บ กดปั๊บข้ามปุ๊บ โอ้โห เท่าไหร่แล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามแปดเองเหรอ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่า ขาดอีกประมาณ เอ่อ สิบป่ะ โอ้โห อย่างเกลือเลยแม่ง โอเค หวังว่าจะเกิดนะ อืม สี่สิบสองใช่ป่ะ บวกกับนี้ ห้าสิบ สามสิบก็เป็นเท่าไหร่ สี่สิบสองกับสามสิบก็เป็นเจ็ดสิบสองนะ อีกแปดนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดู อันนี้เปิดสองร้อยยี่สิบแล้วนะ สี่สิบห้า ขาดอีกห้าป่ะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ตอนแรกอะมีเฮียมีเศษอยู่สี่ไง ใช่ป่ะ สามสิบ กับ เอ่อ สี่สิบสอง สามสิบกับสี่สิบห้าก็เป็นเจ็ดสิบห้านะ ขาดอีกห้า เดี๋ยวเปิดอีกสิบก็น่าจะได้ หนึ่ง สอง โอ้โห ขาดอีกสาม อ่ะ อีกสิบ โอเค เกิดละ ฮ่า ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะมาก เอ่อ มันสองร้อยยี่สิบแทบจะพอดีเลยนะ อืม เปิดไปเกินสองร้อยยี่สิบอ่ะ อืม แล้วก็มากดใช้กล่องนี่ด้วยนะ อีกสามสิบเศษ โอเค เกิดพอดีเป๊ะเลยนะ สำหรับ เอ่อ โอโนกิเราวันนี้ฮะ อือหือ <laughs> รอมานานนะ น่า มีประกาศตามเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ <laughs> โอ้ กดไว้หน่อย โชว์ก่อน โชว์ก่อน <laughs> โอเค เสร็จแล้วนะ ก็อย่าลืมมาอัพ อัพ stat ด้วยนะ อ๋อ เวล เวล เวลไม่ถึง หมดไปประมาณเท่าไหร่วะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ได้นะ รวมจากที่เปิดทั้งหมดเลย ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนแรกเฮียเปิดเอาไอ้หุ่นไลกาไง มันก็เลยไปแล้วหกสิบอ่ะ เออ ถือว่าดวงค่อนข้างมีอยู่นะ เพราะว่ามันสิบละสองใช่ไหม ก็อย่าลืมมาใช้เจ้าข้าวปั้นนี่ด้วยนะ โอ้โห อัพยาวๆเลยฮะ สวาปรัวๆ เป็นลูกรักเลยนะตอนนี้ ไม่มีตัวอื่นละ
俺の道を阻むなら
โอโนกิ
排除するまでだ。
โอ้โห ต้องเอาออฟไว้ด้วยนะ โอ้โห ยี่สิบเลยเหรอ อืม โอเค ทองไหม ทองละ โห นี่อัพอีกเยอะเลย โอเค เอาทองก่อนแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวไปซัด พี วี พี กับทีมกัน ซัด พี วี พี ครับตา โอโนกิ แพนเกตแล้ววะ น่าจะพอได้นะ เพราะว่าไฟมันมี มันมี skill เพิ่มจักระนะ มันก็เลยทำให้ ครบสาม skill ได้ง่ายกว่าเพื่อนนั่นเอง โอ้โห กดปุ๊บมาปั๊บ เอา ซัดก่อนเลย ฟืดบีมเข้ามาฮะ อือหือ ลดไปสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเจอตึงอ่ะตอนนี้ โอ้โห ทันไหมตีธรรมดา เลยไม่ได้เรียกหุ่นเลยนะ เพราะว่าติดสถานะตัวดำเมื่อกี้ฮะ หน้าดำไปเรียบร้อยเลย โอ้โห แล้วโดนเทนเทนไปฮะ น่าจะแตกตอนนี้นะ โอ้โห แล้วเขาปล่อยกล่องก่อนด้วย อืม ตอนนี้สเต็ปเราน่าจะสู้ไม่ได้ฮะ อือหือ ยิงแรงซะด้วย ยิงทีประมาณโหพันหกพันหกก็สามพันสองเลยนะ อ่า เราได้คอมโบมาหนึ่งทีฮะ ตัดหัวเขาตายไหม ตายไปหนึ่งฮะ <coughs> เสียดายที่ตัวแรกเรา ไม่ได้ตีนะ ถ้าตัวแรกเราได้ตีเนี่ย ถ้าเรากดไอ้ ไอ้ skill ตัวหลักเราก่อนก็จะดีมากนะ อ่ะ ใช้เนจิ ยังไม่ได้ใช้ โอ้โห แล้วเขากด ชิกะมาเรียบร้อยฮะ ออกตัวแรกด้วย อือหือ เอาแล้วเขาออก skill ก่อนนะฮะ เรียบร้อยเลย ตานี้ แตก <coughs> แต่คือดูตัวก็พอรู้แล้วนะ พวกเทนเทน ชิกะร่างนี้ จะค่อนข้างเก่งใน พี วี พี ฮะ ไม่เป็นไรเราแบบมีใบกัน กันแรงร่วงฟรีอันนึงฮะ โอโน โอโนกิ โอโนกิ เอ่อ มันเปลี่ยนแทนแล้วมัน คอมโบก็ยังอยู่นะ คือมันไปได้หลายทีมอะนะ สรุปก็คือใช้เวลาสองวันนะในการเปิด เอ่อ สองร้อยคัมภีร์ สองร้อยกว่านะ โอ้ เจอทีมเดิมมะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรา กดยอมแม่งดีไหมเนี่ย แต่ว่าเราเปลี่ยนหัวใหม่นะ เราเรา อือหือหน้ามืดอีกวะเนี่ย โอเคยัง แต่ว่าโอโนกินี่ อ๋อ เอา skill ขัดมา อืม น้ำลายเผื่อใครดูนะ จะได้ก๊อปทีมแม่งไป เรียบร้อยฮะ หน้าดำอีกแล้ว ออกดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะ เอ่อ ปกติเฮียจะเล่นสองอันนี้เท่านั้นเลยนะ ไม่ค่อยเล่นอันอื่นอะ อันนี้มาลองโอโนกิก่อน เพิ่งได้มานะ สดๆร้อนๆเลย เอ่อ แล้วก็ มันจะมีของสวมใส่ก็อย่าลืมมาใส่ไว้ด้วยนะ เอ่อ โอโนกิ โอโนกิ ก็เน้น speed ให้มันนิดหนึ่งนะ มันเป็น เอ่อ ตีม่วงนะ อ๋อ ตีเท่ากันหมดเลย โอเค วันนี้อีกตาเดียวนะ เลิก <coughs> มันก็จะประมาณนี้นะ เวลาที่ เอ่อ อ้าว ตานี้ได้ตีไก่สักตาก็ยังดีฮะ ตานี้นิ่มเลย ถ้าติด combo โอโนกิจะเอ่อ ใช้จักระศูนย์เลยปะใช้ศูนย์เลยปะมานานะ เห็นบางทีก็ศูนย์บางทีก็ยี่สิบน่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ อือ ต้องพยายามใช้ skill ให้ครบสามนะ เพื่อที่มันจะได้ ใช้เจ้ากล่องแสงนั่นนะ สองละอีกทีเดียวนะ ก็คือนี่แหละสาเหตุที่ทำไมเฮียเอาเจ้าตัวไฟมานะ ตัวหลักที่เป็นไฟนี่ อ่า แล้วมันล็อกด้วยนะ เวลาที่เออ เป็นสถานะไอ หลังจากกล่องไฟแล้วนะ ทำให้ไม่สามารถใช้ skill ได้ทั้งสองฝั่งเลย ค่อนข้างดีฮะ <laughs> โดนขัดทั้งสองฮะ อ่า นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมเฮียเลือกเนจิมานะ มันใช้ได้สองที แล้วยิงบีมปิดฉากไปเรียบร้อยฮะ สวยงามตานี้ อืม อ้าว อ๋อ อันขวาคือแชร์เหรอ <laughs> ถ้าอันซ้ายก็คือเล่นต่อสินะ มา เดี๋ยวเฮียพาแตกอีกตานะ แล้วก็จะได้ปิดคลิปนี้ <laughs> ตาท้าย ตาท้าย เดี๋ยวต้อง โอ้โห แล้วเจอเซตเดิมอีกแล้วฮะ แต่ว่าเปลี่ยนโอโนกิเป็น เอ่อ เจ้าโอโรนั่นนะ อือหือ แล้วชิกะมาด้วยเบอร์หนึ่งฮะ โห มาถึงมันกดเลยเหรอ เกินไป มันต้องกดชิกะดิ อ้าว มันปล่อยให้เราขัดเลยเนี่ย จริงๆมันกดชิกะมาขัดเราได้ด้วยนะ อ๋อ มัน มันติด skill ฮะ โอเค โดนไปหนึ่ง อื้อหือ ฟีดใช่ไหม อืม ก็เรียกว่าแรงพอสมควร <coughs> ก็มีสองตัวนะ มีโอโนกับไอ้เจ้านี่แหละ โอโล ห้า โอ้ตัวนั้นเราแปดเลยเหรอ <coughs> แต่โอโนกิเรา เออ โอเค อืม เออ พระเอกเราหน้าเทาหน้าดำไปแล้วฮะ เออเออ <coughs> จริงๆมันตียาวทั้งแถวเลยนะ โอโนกิก็คือ เอ่อ ถ้าอยู่บนก็คงจะดี แต่โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว เอา <coughs> โอ้โห แล้วชิกะมาอีกแล้ว อ้าว แต่โชคดีที่ เอ่อ พ่อหุ่นไล่กาไปซัดเขาพอดีฮะ ไปหยุดเทนเทนได้ งั้นน่าจะแตกเลยนะ เอื้อ เนกิแตกแล้วนะ โอ้โห เลือดนี้แทบไม่มีฮะตอนนี้ อืม มันก็โอเคอ่ะ มันไม่ได้แรงมากนะ เรียบร้อย โดนพ่อหนุ่มงูนั่น <laughs> โอ้โห เลยท่านี้แม่งยังแรงเลย โอเคนะ ก็น่าจะพอเห็น เอ่อ โอนุกิกันบ้างนะ เผื่อใครที่จะไปเปิดนะ ก็ ถือว่าโอเคนะ หลายๆอย่างเรื่อง เรื่องของ damage ด้วยการ เอ่อ ล็อก skill อะไรบางอย่างอย่างนี้นะ <coughs> ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะ เอาจริงๆมันเก่ง แต่ว่า ทีมเฮียมันไม่มีตัวไง <laughs> นะ ก็เลย เออ มันได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็กันนะ อันนี้เป็น อ่า อี พี สองแล้วนะ โอโนกิได้ถือกำเนิดแล้วนะฮะ <laughs> บ๊ายบาย ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมซับด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ